นะครับ เวลาตีระยะห้าสิบเนี่ยเราก็จะจบสูงนิดนึงนะครับ ไม่เหมือนระยะยี่สิบห้าหลานะครับ <coughs> นะครับ ระหว่างที่เรา นะครับ สวิงผ่านลูกเนี่ย เราก็พยายามรักษา นะครับ ความเร็วของการสวิงนะครับให้คงที่ให้ได้นะฮะ นะครับไม่งั้นเนี่ยพอ ไป สะดุดที่พื้นหรือว่า เอ่ออาจจะชิปติดไดวอตไปด้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ระยะของเราเนี่ยลด นะครับลดลงได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราพยายามที่เราต้อง พยายาม ตีผ่านด้วยนะครับ ด้วยความเร็ว เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ ก็คือรักษาความเร็วระหว่างที่เรา สวิงผ่านลูกให้ได้นะครับ นะ ครับ หลอบหกสิบจบที่สิบสอง สิบสองนาฬิกา ครับ พอดีเลยนะ แต่ถ้าเป็นหลอบอื่นนะครับอย่างเช่นห้าสิบหกหรือห้าสิบสอง นะครับหรือ หลอบที่ต่ำกว่านี้นะครับเราก็ อาจจะจบ ที่สักบ่ายโมงหรือ บ่ายโมงครึ่งหรือบ่ายสองนะครับแล้วแต่ หลอบที่เราใช้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะใช้หลอบเท่าไหร่นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องควบคุมระยะให้ได้นะครับระยะจุดตกให้ได้ นะครับ ควบคุมนะครับ วิถีของบอลนะครับก็คือความสูงของบอล นะครับ ให้ได้แล้วก็ ควบคุมจุดตกให้ได้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะในการชิป ชิปแบบหวังผลนะครับระยะห้าสิบนี่คือหวังผลนะฮะ ต่ำกว่าร้อยนี่หวังผลหมดเลยนะครับ อันนี้ท็อปนิดนึงนะครับ วันนี้วงค่อนข้างที่จะ มีไดวอตเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า ห่างหายไปหลายวันพอสมควร นะครับ อาจจะทำให้ เขาเรียกว่า กระสุนฝืดนะฮะ